ตายเลย
มันใช้ skill ตัวนั้น รูปล่าง
ก็ไม่รู้จักตัว
โอ้ก็พ่อไม่ได้ใส่เนาะ
เขาต้องเอาตัวมันแดงๆมาแปลงร่างเลย
โอ้ เนี่ยก็ไม่มีแล้วเนี่ยตัวเอาแล้วก็เอาตัวนี้มาทำไมวะเนี่ยโหก็โคตรเอ๋อเลยตอนที่เขาจะเอาตัวนั้นมา มาดิเพื่อน ออกมา จะหลบอยู่แต่ในไอ้วอวะ กูดันเลย ดูแม่งอยู่ในแต่ไอ้วอแม่ง
เวลาเล่นกับกูเนี่ยกูนั่งพันยาสบายเลย
แล้วแม่งเล่นสเปซกูเล่นไม่ได้ระยะจุก
กูไม่รู้ว่าเขาพันยาเวลาเลือดจะหมด กูก็แม่งวิ่งใส่อย่างเดียว
โอ้สเปรดอีกแล้วนะครับพี่น้อง ทำไมเขาไม่โดน damage เลยวะ ทำไม damage มันไม่เข้าตัวเลยเหรอถามจริง ไม่เป็นอะไรเลยเหรอวะนั่นก็โกงเกิน ทำไมมันไม่เป็นอะไรเลยวะ ก็มันจริงอ่ะยิงไปตั้งหลายนัดไม่ตายเหมือนที่พ่อยิงก็แบบ มาดิเดินเหมือนเดิมสูตรเดิมครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน ความจริงไม่ต้องปั๊มก็ได้นะมัน มาดิ ว้าฮ่าฮ่าโดนแดดดุย ดุย ดุยดุย ดุย ดุกดุย ดุกดุยโดนเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วนะดันดุกดุย ดันสิดุกดุย
เราเจี๊ยบเลย
ขั้นแรกเราก็ต้องใช้สูตร
เขาเป็นลูกไก่เลยเจี๊ยบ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 
หน่อมาเถอะคุณขอร้องว่าล่ะ ไม่ไหวแล้วนะวิ่งดันก็ไม่ได้อะแม่งมีสเปซอะ เพื่อนออกมา
ทำไมมันเป็นเทคนิคของใครของมันเว้ย
ออกมาเถอะ
ใช่ปะล่ะ
โอ้อย่างนี้ผมก็ยิงแม่งไม่ได้ละผมยิงมันไม่ได้ครับเพราะว่าแม่งหลบอยู่แต่ในวอ
มันก็วิ่งเข้าไปอีกฝั่งนึงแหละ
มันมีลูกซองมันชาร์จก็ได้เมื่อไหร่ก็ตาย ก็ต้องเล่นระยะไกลกับมันใช่ไหมเนี่ย โดยที่มันไม่ยอมออกจากไอ้วอเลย อย่ายิงวะกูครับกูไม่ได้ยิงครับ มันเล่นยาวนานเหลือเกิน ไอ้นี่มันก็ไม่ใช่เล่นกากนะครับคน มันสามารถงัดหัวผมได้ผมก็สามารถงัดหัวมันได้เหมือนกัน ตาแรกอะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ แม่งเล่นเก่ง ใคร เฮ้ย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 มันรู้ได้ไงอ่ะอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าอันนี้เขาอาจจะเป็นนักแข่งปลอมตัวมาก็ได้นะครับ เฮ้ยทำไมมันคมจังวะหมวกแตกนะเฮ้ย ว่าไม่ใช่ละ คมเกินคาดพยาธิเกินร้อย ผมว่าผมต้องเล่นระยะ
ห่อไว้ไม่เลย
นี้กับเขาครับ เฮ้ยผมขอร้องเถอะออกมาซึ่งซึ่งหน้าได้ไหม นั่งมั่ง ยิงมาดิ
แตงกวาไม่หมดตัว
เชี่ยกูจะตายกูจะตาย มันเล่นยากว่ะดู เออเลยระยะนี้แหละต้องการ เชื่ออย่าเล่นระยะใกล้กูขอร้อง อย่าเล่นระยะใกล้ครับ อย่าเล่นระยะใกล้ผมขอร้องพี่ โอ้ยอย่าเล่นระยะใกล้กับผมเลยผมขอร้องละกูวิ่งหนีละตอนเนี้ย กูวิ่งมีลูกซอง ออกมาดิพี่
น้อยโดนน่ะ
พี่ทำไมพี่ไม่ตายสักทีเนี่ยแม่งกูยิงแม่งมัน10 นัดแล้วนะเฮ้ย
ยิงหัวไม่ตายไง
ดันอย่างเดียวอะทางเดียวอะแต่ผมไม่อยากดัน ดันไม่ได้อะมันดันยาก ออกมาเจอผมขอร้องพี่ผมดิ้งพี่ไม่ได้แล้วน่ะ
อ่า
อะไร
โอ้ยเจ็บนั่นน่ะ
ใช่ตรงนี้เอาไปหมดอ่ะ
อ่ะก็พี่บอกห่อไปเลย
ห่อก็คือห่อนู้น
แล้วเลยห่อ
พี่อย่านะ
แหมมันกะไว้กินพรุ่งนี้มันกะเป็นหมูเยอะเลยเด็ก
กูว่านะ
ไม่เอาพี่เอาไปกินเถอะ
กูว่านะทรงเนี้ย กูว่าทรงนี้แม่งเจ็บหนักกูเข้าชาร์จเลยดีกว่า มาดิพี่ มา ไม่ออก
ย่อยยับ <laughs> จะเข้าชาร์จโดนไปยิงหัว
มันก็ไม่มีปืนชาร์จอ่ะ
Peace and regroup.
เพราะว่ากู
ไม่เอาห่อไปเลย หลบหลบหลบ
มันหลบอย่างเดียวอ่ะ
ไปหลบ
มันล่อให้ก๊อฟเข้าไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันพอเราร้อนใจ
มันรู้ว่าไงวะ
อ่ะก็วิ่งไปอีกเหลี่ยมนึงเด็ก
ก๊อฟวิ่งไปมันก็ใช้ลูกซองชาร์จก๊อฟดิใครเขาจะโง่วิ่งเข้าไปอ่ะถ้าเป็นพ่อพ่อคงวิ่งเข้าไปแหละ ตายอย่างเดียวอ่ะพ่อ
ตายก็ตายเริ่มใหม่
เฮ้ยหัวแตกไปดิพี่
จานเดียว
Time to get some peace and regroup.
รอบนี้แหละผมยังไม่ให้พี่ชนะละ ผมรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่ ผมรู้ว่าพี่จะต้องงัดหัวผมอย่างแน่นอน
ใช้ปืนมันนั่งอย่างนี้ใช้ปืนให้เจาะ sniper เอ้ยเจาะไอ้วอล
คิดว่าบาเล่ก็จะสับอย่างเดียวเลยเหรอ
ปืนที่มันเจาะไอ้วอลได้ที่เขาบอกเคยเอายิงพ่อ
มาดิ มาดิพี่ไม่กลัวหรอกพี่แค่โผล่มา พี่โผล่มา นั่นไงมันรู้เหลี่ยมกูอีกแล้ว มันรู้เหลี่ยมกูอีกแล้วอ่ะ รู้เหลี่ยมกูแล้วก็คือเข้ามาเลยละกัน เชี่ยมันรู้เหลี่ยมผมว่ะ มันรู้เหลี่ยมผมแล้วผมก็เข้าชาร์จเลยละกันช็อตเนี้ยโดนหัวไปอ่ะ500อ่ะเมื่อกี้ หนาจะว่าครับพี่ ตายไปสิครับพี่ ย่อย่อย่ออัดตัวขอโทษที ห้องไฮไลท์เขาอัดหัว
เท่าไหร่สาม
Time to get some pizza and regroup.
ใช่รอบนี้ถ้าเกิด ดวงดีเราก็อาจจะไม่แพ้พี่ มาดิพี่ผมไม่กลัวแล้ว
ศูนย์ อัดแม่งดิผมที่ละ80
มาดิพี่ผมไม่กลัวกลัวอยู่แล้วพี่วิ่งใส่ผมดิ ผมบอกเลยพี่จะเที่ยวสวรรค์อะ พี่เขาบอก
จะหมุนทำไมเย็น
เฮ้ยพี่อย่าพี่เพื่อนรัวพี่ผมขอร้อง ชิบหายแล้วเขาเล่นปืนรัวตายแน่เลย
โอ้โหของไทยไทยหลวงนะเนี่ย
มันเล่นปืนชาร์จอ่ะคนดูผมเล่นไม่ได้ มันเล่นยากมาก ผมว่าผมตายครับทุกคน มันเล่นยากมากจริงๆมันต้อง เขาชาร์จอย่างเดียวอ่ะ แล้วยาผมก็หมดแล้วด้วย อัดตัวนะขออภัยด้วย เดินหมุนเลย มาดิ
กระปุกนี่คือโลนึงอะไรวะ
พี่ ชิบหายแล้วไอเวน
ซื้อ ว่าทำไมถึงเลย
ชิบหายแล้วแหละไอเวน
ซื้อ รวมกันเป็นร้อย
ชิบหาย งานนี้ชิบหายจริงครับ
First blood.
หุ้ยเกือบตายครับทุกคนแหลกแหลกครับแหลก
น่าจะประมาณ
ถ้าผมดวงดีก็อาจจะ8-3นะ 8-3ไม่รู้ว่าผมจะชนะเขาหรือเปล่านะครับเพราะเขาก็ไม่ได้กากนะครับเขาโหดนะครับเขาอยู่แคนไผ่อะไร
ชิ้นมันจะ
ซื้อมากี่บาท
สักอย่างนะครับ
อย่าลืม อันนี้อาจจะหมูนี่อาจจะประมาณ120
เอาถูกนั่นเลย120
ขอให้พี่บอกมาว่าผมจะต้อง หัวแตกพี่
เกินครึ่งโลดู กับ
ว่าแตกเลยครับพี่ชาย เอา baby งอ baby งอพี่ชายพี่ชายพี่ชายหัวแตก แต่ผมก็ห้ามตายใจเพราะผมอาจจะโดนเขางัดหัว ผมหวังว่าพี่เขาจะไม่เล่นเอาจริงกับผมนะ ผมจะลองใช้สูตรนี้ดูนะครับ สูตรลุกนั่งยิงอ่ะ สูตรลุกนั่งยิงที่ผมใช้ก็จะนั่งอย่างนี้แล้วก็งัดหัวนะ แต่เขาอาจจะงัดหัวผมได้นะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
ชิบละเขาเล่นปืนเดียวกับผมทุกคน ผมต้องนั่งหมุนครับ มาดิพี่ เฮ้ย ว้าวว้าว ว้าว มาเลยพี่ เฮ้ยพี่อย่าเล่นอย่างนี้พี่ผมขอร้อง พี่นั่งยิงดี
แล้วจะวน
ถ้าก็ไม่วนอ่ะ โอกาสที่เขาจะงัดหัวตรงๆก็ได้ง่ายมาก แม่ไม่เห็นเหรอในคลิปอะก็วนตลอดอะถึงว่าหนึ่งหนึ่งกับพ่อก็เถอะเขายังวนอะเพราะเขากลัวก็งัดหัว ตอนแรกๆเขาไม่วนอะเขาก็โดนก็งัดอะก็ต้องวนเหมือนกันไม่งั้นเขาโอกาสงัดหัวเขา งัดหัวก็นี่ก็ตายอะ พี่หยุดกลายเป็นลิงแน่ สวยนี่ผมเข้าชาร์จเลยครับ นี่ผมเข้าชาร์จเลยครับ พี่ผมเจ็บแล้วนะเฮ้ย คลิปละคนดู ยาผมหมดด้วย คลิปจัดอะจังหวะเนี้ยคือต้องหายาครับ ผมต้องเล่นอยู่ที่ฐานตัวเองนะตอนเนี้ยเพราะผมไม่สามารถออกไปได้ถ้าออกไปก็คือตายอะ รอให้เขาชาร์จอะ ตายไปดิครับพี่ I said I saw, said I go at tower at
Look at me go. I'm not the old me no more.
เฮ้ยผมว่าผมเล่นระเบิดดีกว่า มั่วจะไม่โดนเขาเหลี่ยม โอ้ตายตายตายไม่ได้ไม่ได้เล่นระเบิดไม่ได้ ขอโทษครับพี่ ไม่เล่นระเบิดละ
Look at me go.
เล่นระเบิดผมก็ ตายเอง
I'm not the old me no more.
โอ้ผมโดนระเบิดตัวเองตาย เล่นปกติเล่นปกติเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยพี่อย่าเล่นระเบิดดิเฮ้ย ถ้าพี่จะเล่นอย่างนี้ได้นะ หัวแตกกับบ้านโยกครับพี่ แดงเถื่อกครับพี่ สโลว์คลิปดูได้นะครับ ถ้าใครไม่เห็นใครบอกว่าไม่แดงไม่เห็นแดง ดูครับดูใหม่ครับ หมวกเขาแตกอะครับ หมวกเขาแตกรอบ นัดแรกที่ผมยิงก็แดง นัดสองก็แดง ใช้สูตรเดิมครับ อยู่ฐานตัวเองอย่าหา เฮ้ยเขาจะเล่นอย่างเดียวเลย ผมว่าผมไม่น่าจะไหวนะครับ พี่อย่าปาระเบิดนะผมขอร้อง พี่แตกไปสิครับ 7-4ครับพี่
Look at me go. I'm not the old me no more.
พี่ อย่าหาผมครับ โอ้ย โอ้ย เวอร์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  โอ้ย โอ้ย พี่เขาจะปาระเบิดอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย เหมือนเขารู้ละ เม็ดเดียวครับพี่ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่จัดให้ Channel ให้ถึง 1,000 ซับไวๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ